Stand by! Three, two, one, suppressing!
นี่ไงกูบอกแล้วมึงโดนกูแน่ตึกถล่มแล้ว เป็นเรื่องแน่มึงอ่ะ อุ้ยอุ้ยเพื่อนโดนยิงอ่ะ เพื่อนโดนยิงแย่แล้ว เราต้องดึงเพื่อนกันอ่ะเราต้องดึงเข้าที่ปลอดภัยกันอ่ะถึงจะตายแล้ว ใน YouTube อะแม่ง stream มันค้างอ่ะก็ว่าทำไมอ่ะไม่ได้อัปเดตอ่ะ ใช่ไหม ไม่ได้แล้วมั้ง ไม่ได้ save เกมอ่ะอ้ำ ได้แล้วล่ะ ได้แล้ว
ทีห้าสิบเก้ามีคนติดตาม
ขอบคุณที่ตามใหม่ด้วยนะฮะ ไม่ใช่ อันนี้เราต้องกระโดดข้ามเนี่ยมาเลย อึ๊บ เราต้องกระโดด อุ้ยรถไฟระเบิดแล้ว กระโดดหนีแทบไม่ทันอ่ะเอ้ยไอ้นี่มันยิงเราอ่ะ ลืมลืม เป็กบา เป็ก ตอนนี้กระโดด กระโดด ไป เดี๋ยวมันจะระเบิด เราต้องพร้อมนะ ระเบิดใหญ่เลย ระเบิดแล้ว ตรงเวลานี้ละ ไม่รู้จะไหวแล้ววะ ไอ้ตัวนี้มันตายตรงนี้ล่ะตายได้ทุเรศจังอ่ะ เล่นมาก สวัสดีคนดูทุกคนนะสวัสดีคนดูใน YouTube แล้วสวัสดีคนดูใน TikTok ด้วยนะ เฮ้ยเราจะเข้าไปได้ไหม นี่ไงเข้ามาได้แล้ว เราเก็บปืนมา ตายอุ้ยมีตัวดักประตู ต้องรีบไปต้องรีบไป นี่มันมอบเอ้ยเป็นแผนหลอกเราเนี่ยมันหลอกเรา เนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะนั่งรถแล้วก็ไปที่ สงครามนะเพราะว่าเราต้องไปทำภารกิจนะเกมนี้เราต้องทำภารกิจตามที่เขา ผู้บัญชาการผู้บัญชาการเราแบบว่า
Copy that.
อ่า
Yo, does anyone else really not get what the fuck we're doing here?
มอบหมายให้อ่ะมันอ่าไม่ผมไม่แน่ใจนะ
Being a fucking hippie, Montez.
ว่ามันสร้างมาจากชีวิตจริงหรือเปล่า
Just saying, bro, if this is about the P L R, we should just be in Iran, not Iraq.
สำหรับ เหมือนสร้างมาจากชีวิตจริงนะ
They're crossing borders, dog.
ผมคิดว่านะ
P L R's the right people, all right? They don't make them any righter.
มันพูดอะไรก็ไม่รู้
This is one three. Copy out.
What the fuck are we stopping here for? Our objective's twenty clicks north of here.
โอเค
I don't know, Montez. Yeah, let's get out on the road.
โอเคบอกว่า I don't I I I don't care แปลว่าอะไรไม่รู้
Okay, let's go.
โอเค
Move.
มูนบอกให้เราไปได้
Guess we're late to the party.
ว่าลงนี่แหละ
Where's the L T? Hang a right up here.
นี่ไงเครื่องบิน
Hey, you ever ask yourself how this part of the world gets so fucked?
เราต้อง ไปที่อ่าผู้บัญชาผู้บัญชาการเรานะ เฮ้ยเครื่องบินสมจริงมาก ดูเครื่องบินดิ เราน่าจะต้องไปฟังภารกิจนี่แหละผมไม่แน่ใจนะ มาไปฟังภารกิจกันนะว่าใครจะพูดอะไร อ่าคนนี้เป็น buddy ของผมนะ อ่า buddy buddy เพราะว่าเราเป็นทหารเราต้องมี buddy นะคนดูผมบอกอะ buddy เป็นสิ่งที่สำคัญมากเวลาเราแบบเจ็บหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างเราต้องมี buddy นะ ต้องมาฟังภารกิจนะ
Gentlemen, welcome.
โอเค
As you know, we're dealing with the P L R insurgents crossing over from Iran. A lot of sectarian tension.
โอเค
I counsel you to remember, gentlemen, the people of this country are not your enemy.
อย่า อย่าอย่า
P L R is. At oh nine thirty, we lost contact with Viper Squad.
ใครที่เข้า มาฝากข้อจง เข้าใจให้ผมนะเคาะหน้าจอรัวๆเพื่อเปิดการ
They're investigating a possible I E D near Spinza Meat Market.
การมองเห็นนะ
That's a pretty fucking bad part of town. We believe the P L R involved. Sending you in to find our Marines, provide support, call in Casevac if necessary. You're the quick reaction force, gentlemen. I'm trusting you to handle this. Let's go find our Marines.
We're on it. Let's go.
โอเคมันบอกว่าไปได้ เราต้องไปทำภารกิจแล้วนะ
Way behind, gentlemen. Let's go find this patrol.
ต้องไปทำภารกิจเราต้องตาม buddy เราไป
Enemy inside this district.
เราต้องตามแบบว่ากลุ่มเราไปนะเราต้องก่อกลุ่มกันไปอันนี้เราเป็นหน่วยอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้อะเคยดูในหนังอยู่โอ
Go.
เค เก้าแปลว่าไปได้เราต้องอยู่ข้างหลังนะ วิ่งมันบอกให้เราวิ่งให้วิ่งตามเพื่อนไป
Getting mad creep out vibes in here.
โอเคต้องรอ โอเคไปได้
I D your targets.
What is this?
คนดูใน TikTok กับฝากข้อจงเข้าใจให้ผมนะ
I keep forgetting.
เพื่อแบบว่า stream เปิดการการมองเห็นนะ
Stick together.
โอเค
Check your corners.
โอเค ในใน YouTube นี่ฝากข้อข้อหน้าจอนะ เพื่อเปิดการมองเห็นนะ
Someone needs to tell E O D to blow those ammo dumps further away.
Quake tremor. We're like ninety clicks from a major fault line. Big cross street here.
ผมตาม buddy ผมไปโอ้ย
Hella exposed.
Wait one.
เฮ้ยมันบอกว่ารถศัตรูมา รถศัตรูมามันบอกว่าให้หลบกันอ่ะ เห็นปะ เป็นพวกอัฟกานิสถานอ่ะ
Let's move. Okay.
มันบอกว่าไปได้โอเค
Cross the street. Black. You and Matkovic take the door on the right.
วิ่ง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 
Okay.
buddy ผมอยู่นะ buddy ไปดิ
Get the lead out, Black.
ตาม buddy ผมไปนะ buddy ผมจะถือ อาร์ พี จี อ่ะโคตรเท่อะเท่จัดเลย เอาเลย buddy ผมมาเท่ที่สุดแล้ว เปิดแล้ว คนดูใน YouTube อะไปเอ้ยข้อหน้าจอให้นะตอนนี้คนดูขึ้นเรื่อยๆแล้ว
Like this shit.
อุ้ยอุ้ยเพื่อนโดนยิงอ่ะ เพื่อนโดนยิงแย่แล้ว เราต้องดึงเพื่อนกันอ่ะเราต้องดึงเข้าที่ปลอดภัยกันอ่ะถึงจะตายแล้วนะเราก็ต้องดึงไปนะ เออ ดึงเพื่อนไป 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 เดี๋ยวเพื่อนปลอดภัยแล้ว เนี่ย อุ้ยโดนยิงอ่ะโดนยิงอ่ะมันเห็นผมได้ไงวะเนี่ย โอ้โหใครยิง อาร์ พี จี มาวะเนี่ยมันมีตัวยิง อาร์ พี จี อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนกัน ตาย เฮ้ตาย ตาย เฮ้ยทะลุเลยอ่ะทะลุสังกะสีเลย ตายหมดแล้ว ปลอดภัยหรือยัง โอเคเปลี่ยนปืนก่อน เพื่อนบอกว่าไปได้อ่ะ
I'm up. I'm up. I'm up. I'm fucked up, but I'm up.
มีกองกำลังเรียกเรานะ เหมือน มันบอกว่ายังมันเป็นกับดักว่ะ ปึ๊บ มันมาอีกแล้ว เดี๋ยวเราเป็นมือ sniper นะ ขอให้เราถอยก่อนนะเพราะว่าเราเป็นมือ sniper โอ้โห เฮ้ย โอเคมือ อาร์ พี จี ตายหมดแล้วเราต้องเก็บข้างล่างให้ได้ ตาย ตาย โอเคภารกิจสำเร็จแล้ว เราต้องไปเข้าประชิดนะเราต้องไปหาดูว่ามีคนหรือเปล่าหัวแตกวันนี้โรงเรียนผมมี แต่บอลโคตรปวดตาอ๋อน่าเล่นมากน่าสนุกว่ะหัวแตก ใครที่เข้ามาแล้วเขาจงเข้าใจนะเออเจมส์ไปกดใจให้นายอันนี้หน่อยเจมส์กดใจนาย กดใจในไอ้ YouTube ให้หน่อยไปเข้าใจใน YouTube ให้หน่อย
We got
โอเคมันบอกว่าเข้าไปได้
Hey, buddy.
บอกให้ผมตามไปเพราะมันเป็น buddy ผมนะ
Up we go.
มันบอกว่าจะพาเราไป
Feel this?
ที่สูงเพราะว่ามันมีภารกิจให้ผมทำอ่ะเราต้องขึ้นไปที่สูงเพราะมีภารกิจที่มอบหมายมาเมื่อกี้
Check the corners.
He's
เขาต้องการแบบว่าอ่าไปถล่มตึกตึกมั้งผมไม่แน่ใจอ่ะเมื่อกี้ผมอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ผมก็ง่วนกินเหมือนกันอ่ะ ไปแบบไปกดหน้าจอรัวๆเจมดแบบกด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 เงี้ยแต่แต่แต่เนี่ยแบบแต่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 เงี้ย
Eyes open. It's all you.
กดเข้า Steam แล้วไปแตะเงี้ย มาแล้ว อุ้ยมันบอกให้เราวิ่งว่ะ
Gotta go cover to cover.
ให้เราหมอบด้วยมันมีมือ sniper มันแบบว่าแอบยิงเรา เพื่อนยิงให้หน่อย
These guys weren't local.
ตาย
They weren't speaking Arabic.
อ่าปืน มันปืนมัน
Al-Bashir's exporting all Star Trek talent out of Iran to here now?
A เอ เค อ่ะไม่เอาอ่ะเอ เค มันหลอกหลอกหลอนกูมากเลยอ่ะ
Let's just get up on that roof.
โอ้ย
Misfit one three, this is Misfit Actual. That sniper's still up.
โอเคบอ
Be careful out there.
ต้องรอคนเปิดประตูอ่ะ เปิด
Shit! Contact! Anyone got eyes on? Can't see it.
จำได้ด้วย
Dude, that's a fucking fifty.
ต้องรีบไปกัน
Stay low. Stay low.
น่าจะอยู่ข้างบนอ่ะไม่งั้นไม่ใช่อ่ะ
Let's go. Cover to cover. We'll draw them out. Ready. Moving.
Okay, moving.
Going.
Okay, moving.
Going. Okay. You get on the fucking deck. We get down to the edge, stick his head out, and then we fucking shoot it. Roger. Hug the wall. Black.
ยืนแป๊บเดียวไม่ได้เลยนะแม่นจริง แม่นมากๆเลย
Don't bunch up.
sniper มันอ่ะ โคตรแม่นเลย แม่นอะไรขนาดนั้นวะนั่น
Talk to me. You got eyes on? I got it. Black, now!
ต้องรอ อาร์ พี จี นะ
There's the sniper! Okay, okay, across the street, fifty meters midway up. He's dug into a spider hole. I got A T. Give it to Black. Shit, cover's getting ropey.
เดี๋ยวเราต้องไปเอา อาร์ พี จี นะ
You're the best shot! You see that weapon glint, you waste him. You're the best shot. You see that weapon glint, you waste him. Make it count, brother! I'll cover you, and you hit him. Clear your back blast. Stand by! Three, two, one, suppressing!
นี่ไงกูบอกแล้วมึงโดนกูแน่ตึกถล่มแล้ว เป็นเรื่องแน่มึงอ่ะ เป็นเรื่องแน่มึงอ่ะ เป็นเรื่องกับกูแน่ๆแหละ
Good effect on target!
อ่ามันบอกว่า เป้าหมายสำเร็จแล้วให้ให้ไอ้
We good? Good.
กูดแปลว่า
Let's go find this patrol.
let's go บอกให้ไปหาตำแหน่งใหม่ บัดดี้บัดดี้
Doc Holliday, we got your man patched up down here.
มีกองกำลังบอกให้ยิงครบให้หน่อยอ่ะ
Can you provide cover from up there? Sure thing, Doc Holliday. Which direction, over? North side.
กองกำลังเราบอกให้ยิงครบให้ หน่อย
Misfit one three, in position. Looks pretty clear. Roger that. We are moving. Over. Keep your eyes peeled for hostiles. Our guys are pretty exposed down there.
บอกว่ายิงเรา
Watch your sectors.
อ่าน่าจะมีพวกที่แบบว่าแอบยิงเรา
I see enemy movement, street level.
ตาย หมากูว่าเห่าอะไรตอนนี้วะนะมูแปลว่าไปได้ โอเคมูวี่โอ้โหหมามาเห่าอะไรตอนนี้วะเนี่ยโอ เค
More guys coming in.
ไปแล้ว
Check the street level and rooftop. I think we're clear, Misfit one three. We are moving. Over.
ไม่รู้ว่าตาย หมดหรือยังนะ
You got your six. You're clear.
เจมอนไม่กดจอให้กูเนี่ย
Oh, you gotta be kidding me.
เคลียร์หมดแล้วมั้งยังนี่มายังยังเหรอยังเหรอปลอดภัยดีไหมพวกน่าจะปลอดภัยละเจมอนต้องเคาะเคาะหน้าจอไปเรื่อยๆเจมอนอ่าโอเคบอล
They're moving in on us now. I think they're in the building.
Can we get the fuck off this rooftop now, please? Roger. Can't go back down, too messy. Need to find another way down.
อันนี้คือทีมเรานะ ผมต้องตาม buddy ผมไปอะทีมเราถอยมาแล้ว เราก็น่าจะต้องถอยแล้วเขาดันมาแล้วเลย เขามากันละนาวแล้วอะ ต้อง ไปตามมา
We'll never make it over.
We can use this as a bridge.
โอ้ยน่าจะต้องเอาเนี่ย
Do it.
เนี่ยเราไปไม่ได้ มันน่าจะใช้นี่มั้งเพื่อข้าม ไป
Fucking Boy Scout.
โอเคได้ มันข้ามไปแล้ว เราต้องรอ buddy เราข้ามไปก่อนเราค่อยตามไปนะ เราต้องรอ buddy เรา แต่ระหว่างรอเราก็ต้องดูทางนี้
Go, go!
อ่ะโอเค ปลอดภัย แสดงว่าไปได้ buddy เรามันให้เราไปก่อนนะ เหมือนกับว่ามันดูแลเรา อึ๊บ อุ้ย อึ๊บ โอ้ย อ่า กดอยู่กดจนหลับเลยเลยไหมโอเคได้ได้ โอเค เราน่าจะต้องลงไปข้างล่างมั้ง
Temporary setback. Break. We're Oscar Mike to target location.
โอเค
Over.
คนดูใน TikTok อะฝากเข้าใจให้พี่ด้วยนะ
Pushing through. Let's hope they're okay.
So what happens if the P L R take over? Country run by terrorists ain't good.
ตาม buddy ผมไปนะ
Bro, America was founded by terrorists for terrorists. What do you think the fucking Revolutionary War was? History is determined by the motherfucking victor.
How did you even get into the Marines?
โอเครอคนเปิดประตู
You know what, Campo? I often ask myself the same goddamn question.
ได้ โอเคเข้าไป ถ้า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 เราไปแบบนี้เราต้องถือปืนในนี้นะเฮ้ย buddy เราโดนยิงอ่ะ เราต้องทำงานเป็นทีมนะ buddy buddy เราไปแล้ว เราอยากให้ buddy เราตายนะ buddy เราตายไม่ได้เลยนะ เอ เค อีกแล้ว โอเค ตายแล้วเพื่อน เรียบร้อย เคลียร์
Is that the patrol?
It's two of them.
ไม่แน่ใจนะ
Just stay focused.
แต่ว่าอะไรไม่รู้ ผมแปลไม่ได้เหมือนกันนะ โอเคติดไปแล้ว อุ้ย เราไม่รู้เลยนะว่าใครเป็นคนใครเป็นคนบริสุทธิ์ใครเป็นทหารนะเราไม่รู้เลยนะ
Shit, we got wounded N K I A in here.
I got it. Misfit Actual, this is one three. I need Casevac ASAP. How copy?
Man, this layout doesn't look right at all.
โอเค เราไม่รู้นะใครเป็นคนบริสุทธิ์ใคร เป็นแบบว่าศัตรูนะ
Yeah, I found something.
เพราะมันปลอมแปลงกัน มากเลยอ่ะ
This is totally not good. Secondary's under here!
Secondary!
Secondary, copy that! Oh, fuck, boys, we are attracting a lot of fucking attention!
What's the problem? Can't you cut the wire?
I can't cut anything till this wire's traced!
Blackburn, you're nominated. Follow the wire!
เราต้องตาม buddy เราไปนะ พี่ เราน่าจะต้องไปคนเดียวป่ะตรงเนี้ย
Blackburn, did you get that? Follow the goddamn wire.
อ๋อเราต้องเข้าไปตรงนี้ เราต้องไปทำภารกิจอะไรสักอย่างแล้วก็ทีมเราจะรอเรานะ เอ้ยมีหนูด้วยว่ะหนูตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โห บนหัวน่าจะมีอ่า น่าจะ นิดไปอ่ะ กดพร้อมกันมา โอเคอ๋อเราต้องกดตามมัน ผมกดผิดผมไปกดพร้อมกันอ่ะ เออ ต่อยนี่แหละ ต่อยหน้านี่แหละต่อยซ้ายต่อยท้อง เข่า ตาย โอเคก่อนที่มันจะเรียกเพื่อนนะ เราต้องรีบออกไปอ่ะ ต้องรีบออกไปอ่ะ buddy เราแย่แล้ว buddy พวกผมโดนยิงแล้วมั้ง
Take the walkway, left side!
Incoming!
Waste them!
ต้องไปหาบัดดี้ผมนะ โอ้โหยเจ็บเลย อุ้ยเพื่อนช่วยเรายิงหน่อย
Hold your fire! Those are friendly!
โหดีนะเครื่องเครื่องบินมาช่วยเรา เราต้องเราต้องไปตรงนู้นน่ะ ไปหาบัดดี้เรามั้ง ไม่งั้นไม่ไหวอ่ะ ตายแน่เลย นี่เราต้องมาขี่รถคันนี้โอ้ย
Come
อ่ะ
on, come on! They're gonna overrun us!
เจอเราแน่
Move, move, move! There! That enemy vehicle wrecked! Blackbird! Up on that weapon! Rain fire on that street now! Oh, fuck! Earthquake! Come on! Let's fucking go!
อุ้ย เราตายไหมเนี่ย ไม่น่าตายมันตึกถล่มแล้ว ตัวเราไหมเนี่ย